เลยอะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นึกว่าเป็นเพื่อน
ให้ไหนกี้ทำแบบแค่มัน ใหม่มาเอาขาฟูมา มา ถ่ายให้ อุ้ยสีออกเร็วอยู่นะ ใช่หรอ เออ เจกี้
อ๋อข้าวที่พอหรือใส่ให้เนี่ย
เออ สีนี้นะที่เราจะเอา นะ แบบ
เนี่ยได้อะไรป่ะ แป้งเด็กแคร์
พาเด็กๆมาทำผมนะคะ คุณเด็กๆนะคะ นู่นนี่นี่สามคนเลยจ้า
แต่ของเราเราขี้เกียจ search ให้เขา search แทน
พาเด็กๆมาทำผมนะคะ คุณเด็กๆนะคะ นู่นนี่นี่สามคนเลยจ้า ช่วง
แต่ของเราเราขี้เกียจ search ให้เขา search แทน
อย่าเพิ่งส่งนะ เราใช้ก่อน
อ๋อศูนย์เก้าห้า
อืมพอละ
อ๋อศูนย์เก้าห้า
อืม
ไม่ขอบคุณค่ะนึกว่าเป็นเพื่อน ไม่สีออกเลยนะ เออดี โอ้สีผมนี่แบบสุดยอด
มา
ภาพแข็งแรงแล้วก็ถูกลอตเตอรี่สักที จะได้แบบซื้อบ้านเพราะไม่อยากอยู่คอนโดแล้ว
เออจริง อีเป้พูดถูกใจมากเลยอ่ะ
แล้วก็ แล้วก็ขอให้ม้าหยุดหยุดแบบเสียงดังแบบโวยวายแบบไร้สาระแล้วก็โตขึ้นหน่อย
ลูกพูดเหมือนกันแสดงว่าลูกเก็บกดเหมือนกัน
อ่ะขอให้เป้อะรวยๆเจอผัวดีๆรวยๆเอาเงินให้มาเออ
เออ
แล้วก็มีเงินมีทองทำงานทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นแล้วก็เก็บเงินเยอะๆอย่ากินไร้สาระแล้วก็รักพี่รักน้องอยู่กับพ่อกับแม่ไป
อืม อืม
แค่นี้เออสุขภาพดี
อืม ขอมือ
เออจะเออไอเป้
แข็งแรงอยู่กับลูก
ร่างแก
ๆอยู่กับลูกๆไปนานๆขอให้แบบมีผิวหน้าผ่องใส
โอ้ยขำ อุ้ยทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยไม่รู้ใจ โอ้
ขอให้กลับมาสวยสวยเหมือนเดิม ป
เออซื้อครีมให้แม่ด้วย
ังๆรวยๆขอให้ถูกหวย ขอให้เป็นดาว
อืม
TikTok มียอดคนดูเยอะๆ
คือคลิปนี้ลง YouTube ไม่ได้
ขอให้มีคนดูในมีคนกดไลค์
เออใช่
เยอะๆ มีคนคอมเมนต์เยอะ ไม่เหงาเลยในโลกโซเชียล
อืม
แต่ชีวิตจริง
ชีวิตกินไม่เหงา ขอให้ลูกอ่ะทำงานทำการพูดจาอะไรก็ให้คนเชื่อฟัง แล้วก็ไม่มีอุปสรรคในหน้าที่การงานร่ำรวย เจอแฟนที่ดี ทำอะไรคิดการอะไรก็สมหวังปรารถนาตามดั่งใจคิด แล้วก็อย่าลืมพี่ลืมน้องรวยๆแล้วก็เอาเงินให้พ่อแม่ใช้แค่นั้นแหละ สุขภาพดี รวยๆเฮงๆมี
อ่าขอให้มา อายุยืนแข็งแรงคือหน้า แบบทาครีมด้วย
เกี่ยวอะไร
แล้วแล้วก็ม้าต้องฟังลูกบ้างรักลูกให้เท่ากันทุกคน ต้องฟังลูกด้วยไม่ใช่เอาแต่ความคิดของตัวเอง แล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็อย่าติดโทรศัพท์กับเพื่อนมากเกินไป
เฮ้ยไม่ได้อันนี้ห้ามพูด
แค่นี้
อ่ะขอให้ลี่อ่ะสุขภาพแข็งแรงรวยๆมีเงินมีทองเวลาพูดจากับผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะต้อง
รวย
อุ๊ยพูดเหมือนฟ้าเลยอ่ะ
คิดก่อนพูด แล้วก็เหรอแล้วก็
เออ
ทำอะไรอ่ะก็คิดหน้าคิดหลังแล้วก็ให้รักครอบครัวอยู่กับพี่กับน้อง มีแฟนมีแฟนมีได้แต่ต้องดูด้วยว่าดีไม่ดีขอให้มีแฟนรวยๆแล้วก็รักลี่
รวย ไม่ให้รีรวยด้วย
เบิงให้โชคดี
ไม่ให้รีรวย
ทำให้มีงานมีการก็บอกเรื่องรวยไงให้มีงานมีการให้ลี่รวยๆแล้วก็เอาเงินมาให้แม่ด้วยแล้ว
พูด พูด เออ
<laughs> ให้มีงานมีการเยอะๆ
อืม
ทำอะไรก็เหมือนมีพูดแล้วให้คนเชื่อฟังอ่ะ
อืม
อืมแค่นั้นแหละ
ไม่ป๋าบอกว่าให้รีอ่ะ
Et euh, beaucoup d'argent et une bonne santé. Et euh, j'espère que tu ne deviens pas comme maman euh, quand tu vieillis à te plaindre et tout et tout. Parce que tu commences à te plaindre et après tu vas devenir comme maman qui se plaint quand elle.
Mm. Bonne santé, bon bonheur et plein d'argent.
euh,
Mais la santé avant tout.
แล้วก็รวยรวย แล้วก็ขอบคุณที่พาไปเลี้ยงข้าวแบบจ่ายค่ารถค่าไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ค่าไปฝรั่งเศสค่าวีซ่าทุกอย่าง
เออ
แล้วก็ขอบคุณที่รักมาด้วย
อืม
ขอต่อไป
Pareil, plein d'argent, euh, plein d'amour et surtout la santé.
ขอต่อ
เออแปลยืนสุขภาพแข็งแรงวิลลี่ฟังออกเหรอ
Mm.
ร่ำรวย <laughs> ขอบคุณวิลลี่ที่แบบพาไปเที่ยว พาไปกินข้าวขอให้วิลลี่อายุยืน ไม่วิลลี่ต้องอวยพรกลับด้วย
Plein de d'argent, sois heureuse et plein la santé
อื ม
avant tout.
ให้กี้สุขภาพดีมีเงินเยอะ
สาธุ
ต่อไปรี
ๆก็รูปอยู่ข้างๆนี้เห็นยังไม่ได้ ไม่ได้ต้องถ่ายเฮ้ยยูต้องเอาเอากระมังไม่ใช่หรอ นี่ขอให้ยูสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองเยอะๆทำอะไรก็ให้สมความปรารถนารักไอเยอะๆนะให้เงินไอเยอะๆนะ อืมโชคดีแข็งแรงรวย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 อะไรที่ไอทำผิดก็ขอโทษด้วย
ที่ชอบบ่นไง
เออที่ชอบบ่นยูด่ายูอ่ะ
ชอบโวยวายพูดไม่รู้เรื่อง
เนาะ เฮ้ยมีตัวเสริมเยอะมากเลยอ่ะ
จริง
<laughs> มิลลี่อย่าร้องไห้
อุ้ยละล้างตีเราเป็นรูปหน้าวิลลี่
ไม่เป็นไร
อย่าชมนะ
แค่เนี้ย
มันเบรกเหมือน เอ็กซเรย์